สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วันนี้วันจันทร์ที่ 4 พฤศจิกายนครับ 2567 นะครับ เดือนพฤศจิกาก็ผ่านว่าอากาศเริ่มเย็นๆไหมมีใครรู้สึกไหมว่าอากาศเริ่มเย็น ขออนุญาต <laughs> ไหนๆหยิบละก็ฝากไว้ด้วยนะครับ หมึกแก้วคลาสสิกของTeeHuayนะครับผลิตภัณฑ์ที่ เป็นหมึกแก้วเกรด A เลยนะครับแล้วทำความสะอาดผ่านกรรมวิธีที่ดีของร้านนะแล้วก็ไม่มีสารปรุงแต่งแล้วก็ไม่มีสารกันบูดนะครับ1กล่องนะครับ100 กรัมแน่นๆเลยนะครับ พร้อมน้ำจิ้มนะครับ320 บาทส่งทั่วไทยถ้าเผื่อสั่ง3กล่องขึ้นไปครับ300 บาทเท่านั้นนะต่อกล่องฝากไว้ด้วย นี่ผลิตภัณฑ์ที่ทานเป็นกับแกล้มหรือทานเป็นของกินเล่นนะโอ้โหชื่นใจทานกับน้ำแก๊กฮวยนะหรือน้ำแบบมันชื่นใจและอร่อยมากมายนะครับอยู่ได้30 วันนะอยู่ได้3 เดือน อยู่ได้3 เดือนแล้วก็ แต่เชื่อเลยพอเปิดปุ๊บไม่เกินครึ่งชั่วโมงเกลี้ยง <laughs> สำหรับหมึกแก้วคลาสสิกของTeeHuayนะก็ฝากไว้ในอ้อมใจด้วยละกันครับ ที่ดีใจคือพี่น้องสั่งและสั่งอีก เนี่ยดีใจพี่นะครับ TONTCRAB นะครับขอบคุณด้วย นะผลการแข่งขันเมื่อคืนนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะ เป็นใจนะครับที่ไม่ทำให้คะแนนของเราต้องถูกห่างไปแล้วก็อันดับไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากมาย นะในกรณีที่ทั้งแอสตันวิลล่าบุกไปโดนสเปอร์ถล่มซะ 4-1 นะครับแล้วก็ คู่บิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์นะแมนยูเปิดบ้านเจอเชลซีก็ทำให้ เสมอกันไป1-1ก็ทำให้เชลซีแซงเราขึ้นไปแล้วครับด้วยผลประตูได้เสียที่ดีกว่าตอนนี้เราอยู่อันดับ5เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ <laughs> ลงมาอยู่อันดับ5แล้วนะครับแล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้า รูปเกมของเชลซีกับหอย เชลซีกับผีผมคงไม่ไปอะไรมากมายนะ เราพูดถึงประเด็นของเราดีกว่า นะครับแล้วก็ทำให้อันดับคะแนนแล้วตอนนี้คือลิเวอร์พูล เป็นจ่าฝูงสบายไปเลย25 แต้มครับแมนซิตี้23ฟอเรสต์ขึ้นมาครับ19แล้วก็เชลซี18 Arsenal 18แอสตันวิลล่า18ท็อตแนมฮอตสเปอร์16ไบรตันบอร์นมัธตอนนี้ก็เอาไล่มาแบบ ติดตูดแล้วแล้วก็เดี๋ยวในอาทิตย์หน้า week หน้าสุดสัปดาห์แมตช์ที่11เราต้องไปเยือนเชลซีนี่แหละโอ้โหก็ คงเป็นแมตช์อะไรที่คงจะต้องมานั่งลุ้นกันอีกแล้วนะด้วยสภาพสถานการณ์ที่ ณปัจจุบัน <laughs> ว่ามัน บอกเลยบอกว่าบางสิ่งบางอย่างมันไม่ค่อยเป็นใจนะครับโดยเฉพาะเรื่องของผลการแข่งขันโดยเฉพาะเรื่องรูปแบบการเล่นที่เราเห็นแล้วว่ามันมีความรู้สึกว่า มันไม่ได้ดั่งใจหรือเปล่านะครับมันเกิดอะไรขึ้นการขาดกัปตันมาร์ติน เอเดการ์ดที่ช่วงแรกเรารู้สึกว่าเรายังพอได้ นะแต่หลังๆมาเริ่มรู้สึกว่าจะไม่ไหวแล้วเหมือนกันนะครับลูก set piece ที่เคยเป็น สร้างปัญหา ให้กับคู่ต่อสู้กลายเป็นว่าไม่ได้เลยนะก็มามองกันแล้วกันนะครับเมื่อวานนี้เราเจอการ pressing อย่างหนักของนิวคาสเซิลนะครับเวลาเราได้บอลเราจะได้บอลค่อนข้างที่จะ ทำอะไรแบบออกตัวแบบช้ามากๆนะ กว่าจะเซตกันกว่าจะไหลกันน่ะเขาเรียบร้อยไปแล้วแล้วเจอการ press หนักบางทีก็ไล่ก็ทำให้เราเสียบอลด้วยนะครับ ตัวของ ปีกของเราพูดง่ายๆเลยปีกสองข้างของเราทั้ง บูกโยซาก้ารวมทั้งตัวมาติลี่จะเจอการซ้อน2ซ้อน3ตลอดนะไม่ว่าจะเป็น เราจะเจอทั้ง สถานการณ์ที่แบบค่อนข้างโดนลุมในขณะที่ปีกของเขาเนี่ยทั้งสองข้างเลยนะครับ เขาจะมีโอกาสที่จะสวนได้สวยๆนะโดยก็บูกโยซาก้าเนี่ยที่ลงที่จะเจอการซ้อนสองโดยทั้งไอ้ลิฟาเรนโตแล้วก็ แอนโทนีกอร์ดอนลงมาช่วยปิดตลอดมันทำให้สถานการณ์คือบูกโยซาก้าไม่รู้จะเล่นกับใคร เรียนตามตรงนะ ไม่รู้จะเล่นกับใครการขาดมาร์ตินเอเดนการ์ดเนี่ยโหทำให้เสียหายเลยในขณะที่ทางซ้ายมาร์ติลี่เห็นไหมช่วงที่ริคาโดคาราฟิโอลี่ลงสนามได้โอ้โหมาร์ตี้นี่ฟอร์มเปล่งเลยเห็นไหมครับ ที่เราเคยคุยกันหลายๆหนนะว่ามาร์ตี้เปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยโอ้โหคือมาร์ตี้สามารถเล่นกับคาราฟิโอลี่ได้คาราฟิโอลี่จะขึ้นมาเติมเต็มได้นะจะขึ้นมาช่วย support ได้ด้วยพละพลังด้วยเทคนิคอะไรต่างๆในขณะที่ยูเลียนทิมเบอร์เมื่อวานทำไม่ได้ เราเรียนตามตรง นะพูดแบบตรงๆรูปเกมนะครับไม่ได้ตำหนิใครเพียงแต่ว่ารูปแบบการเล่นมันจะไม่เหมือนกับชุดเต็มๆเดิมๆที่มันมีอยู่ อย่างตัวคาราฟูรี่เวลาเขาอยู่เนี่ยเขาจะสามารถขึ้นมาเติมได้เลยกล้าเติมกล้าเลี้ยงกล้าตัด นะไม่ต้องมาคอยเซตอะไรกันมากมายนะเมื่อวานนี้ที่เราได้เห็นนะครับ การเชื่อมตรงแดนกลางเมื่อวานนี้ระหว่างคายฮาแวร์ตกับทอสซาค่อนข้างน้อย น้อยมากๆเหมือนกับต่างคนต่างเล่น นะ กลายเป็นว่า จะพูดว่าไงดี ทอสซาเนี่ยเมื่อวานเนี่ยได้บอลมาเนี่ย เหมือนกับไม่รู้จะจ่ายใครคือก้มหน้าก้มตาอย่างเดียว นะเพื่อนก็ไม่สามารถที่จะวิ่งฉีกทำทางได้อะไรนะคือเข้าใจนะว่าพยายามที่จะปั้นทอสซาให้เล่นคล้ายๆกับในลายของตัวของกัปตันมาร์ตินเอิร์นการ์ดนะครับเพียงแต่ว่า ด้วย หลายๆอย่างคงทำได้ไม่เหมือนนะแล้วก็ประสิทธิภาพอะไรไม่ในการสร้างสรรค์จินตนาการเกมเมื่อวานบอกเลยบอกไม่มีนะครับไม่มีนะก็ จะมีก็เป็นพี่หมึกโทมัสปาเต้ครับที่วันนี้ เล่นแบ็คนะแต่ก็ไม่ค่อยมีโอกาสได้มาขึ้นเกมลุกจนกระทั่งถูก ใครนะตัวของใครถูกเปลี่ยนตัวแล้วเบนไว้ลงมาแล้วดันพี่หมึกขึ้นไปเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางจะสามารถเห็นขึ้นมาจ่ายบอลอะไรได้ดีหน่อยนะเพียงแต่ว่ามันไม่มีประสิทธิภาพรวมถึงการ set piece ลูก set piece ด้วย ทำไมเราต้องช้าขนาดนั้นแบบ บางทีจังหวะกำลังจะได้แต่พอลูก set piece เราต้องมายืนรอกันแบบมันนานไปป่ะหรือมันเป็นเทคนิคแต่ว่าความจริงมันไม่ขนาดนั้นไหม <laughs> มันไม่ต้องควรขนาดนั้นไหมโอ้มันนานบางทีแบบเซตจนแบบเขารู้เรื่องหมดแล้ว การบ้านเห็นหมดแล้วอ่ะนะถือว่า เมื่อวานนี้ลูกเปิดของคาริกันไลท์ก็มี2ลูกนะครับที่แบบ เปิดไม่เข้าเป้าเปิดไม่ขึ้นอะไรอย่างนี้นะในขณะที่ตัวของสาริกาดงเองครับเจ้าบ้านนิวคาสเซิลเขาเองเขาก็มีวินัยยิ่งพอเขาได้ประตูด้วย พอเขาได้ประตูนำเขาก็เลยทำให้แท็กติกของเขาเนี่ยยิ่งง่ายเลยคือตั้งรับให้แน่นและรอสวน เหมือนเขาอ่านว่า Arsenal ไม่มีอะไรทั้งสิ้นเลยเมื่อวานนี้ <laughs> รับตามตรงนะอันนี้ไม่ได้ว่าทีมนะเราพูดให้เห็นว่าเมื่อวานนี้ประสิทธิภาพมันเป็นยังไงเรารู้แหละเดี๋ยวมันจะต้องแก้ไขนะครับทั้ง เมื่อวานนี้เขาใช้โจวิลล็อกใช้ตัวของโจลินตันแล้วก็บูรีมาไลสู้กับพวกเรากองกลางได้ดีและดูเหนือกว่าด้วยเพราะเขาลงมาไล่บอลไงเขาได้ press เขาได้แบบกดดันเราต่างๆจนทำให้เราได้แค่คายบอลถ่ายบอลไปกับถ่ายบอลมาแค่นั้นเองนะครับเมื่อวานนี้ถามผมเรื่องเกมรับของเราเกมรับเราเมื่อวานนี้โอเคนะครับเพียงแต่ว่ามันพลาดแค่จังหวะเดียว พลาดจังหวะนั้นจังหวะเดียวจังหวะที่เขา ตัวกอร์ดอนเปิดมาแล้วมันเข้าหัว นะโทษพี่หมึกโทมัสปาเต้ไม่ได้จังหวะที่เขาเปิดเข้ามาแล้วพี่หมึกโทมัสปาเต้ต้องวิ่งโถมเข้ามาหม่งสกัดเพียงแต่ว่าการหม่งสกัดมันหม่งเข้าไปในแล้วทำให้เขาได้เล่นเกมต่อนะแล้วเป็นจังหวะที่ ต้องยอมรับว่ากอร์ดอนแม่งก็เปิดแบบจังหวะเหมาะเหม็งข้ามหัวซาลิบาแล้วเข้าหัวอีซักและอีซักแม่งก็หม่งได้โหดเกิน นะหม่งได้โหดเกินก็เลยทำให้ <coughs> ไม่สามารถหยุดยั้งลูกนั้นได้อ๋อ ถูกป่ะนะครับก็ต้องยอมรับไป บทสัมภาษณ์พี่ต้ารับแบบแมนๆนะครับ ยอมรับแบบแมนๆเลยแล้วก็ให้เกียรติคู่ต่อสู้ด้วย พี่ต้าบอกเลยบอกว่าแหมมันก็ไม่เป็นไปตามที่ ตั้งใจไว้นะตอนนี้ ความห่างอยู่ที่ประมาณ7แต้ม ห่างจากฝูงนะผ่านไป10นัดห่าง7แต้มไม่น้อยแต่ว่ามันก็ยังพอมีโอกาสนะครับทุกอย่างมันยังเป็นไปได้นะทุกอย่างมันยังเป็นไปได้พี่ต้าบอกเลยว่าเราเริ่มต้นได้ดีนะครับเล่นได้เฉียบคม นะ แต่ว่าบอลมันค่อนข้างไดเรกมากไปหน่อย แล้วก็การเก็บบอลลูกที่2การเก็บบอลจังหวะ2ของนิวคาสเซิลทำได้ดีนะครับการที่เราเสียประตูทำให้โมเมนตัม ของเกมเปลี่ยนไปแล้วก็พวกเขารู้ว่าเราจะเล่นแบบไหน เราไม่ดีพอเขาพูดตรงๆเลยนะเราไม่ดีพอครับเราไม่สามารถแก้ไขให้ได้ดีพอที่จะเอาตัวรอดจากสถานการณ์แบบนี้นะเรามีโอกาส 2-3 ครั้งจากมิลิโนจากไรซ์นะครับแล้วก็จากมาร์ตี้แต่มันไม่มีอะไรที่ดีเกิดขึ้น มันเป็นสิ่งที่น่าหงุดหงิดแต่ผมก็ยกย่องลูกทีมของผมกับความที่เขามีความพยายาม หงุดหงิดเสียใจผิดหวังครับแต่ยังชื่นชมลูกทีมว่าลูกทีมมีความพยายามให้เห็นผมเข้าใจสถานการณ์ดีครับนะแล้วก็ ตอนนี้เดี๋ยวเรากลับไปเราคงจะต้องพูดคุยกันว่าเราจะจัดการกับสิ่งที่เกิดขึ้นยังไงนะไม่ใช่หาคำพูดมาต่อว่านะต้องมาหาวิธีการแก้ไขนะครับแน่นอนเราลงไปเราต้องการชัยชนะแต่ว่าตอนนี้ มันไม่ได้ผลอย่างใจไม่ได้ผลดังใจ มันจะต้องมองไปเกมข้างหน้าและตอนนี้อินเตอร์มิลานรอเราอยู่ <laughs> นะรอเราอยู่นะครับ ผู้สื่อข่าวถามมีความกดดันอะไรมากมายหรือเปล่ากับทีม พี่ต้าบอกว่าผมไม่รู้สึกแบบนั้นนะแต่ก็ มันก็อาจจะเป็นไปได้นะครับมันก็อาจจะเป็นไปได้ผู้สื่อข่าวถามเรื่องของมาร์ตินเอเดนการ์ด พี่ต้าพูดยอมรับตรงๆเลยการไม่มีเขาอ่ะ ทำให้สถานการณ์ของทีมไม่ดีเลยนะครับเราไม่มีเขาในทีมเราสามารถพูดเรื่องนี้ได้ทั้งวันเลยเกี่ยวกับการที่ไม่มีเขาแต่วันนี้เราจะต้องมองกับคนที่มีอยู่ นะ วันนี้เราจำเป็นจะต้องมองกับคนที่มีอยู่เท่านั้นว่าจะทำยังไงให้ดีที่สุดขอแสดงความยินดีกับนิวคาสเซิลครับแต่ว่าพวกเรา ต้องเดินหน้าต่อนะพี่ต้าผู้สื่อข่าวถามเรื่องพี่หมึกโทมัสปาเตผลงานเป็นไงก็บอกว่า มันมีการพูดคุยกันทุกครั้งถึงการที่ให้โทมัสมาเล่นแต่ตำแหน่งนี้นะครับแล้วก็ เราเลือกใช้งานเขาแม้ว่าจะไม่เป็นตำแหน่งที่เขาถนัดนะ แต่ว่า โทมัสทำผลงานได้ดีอย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียวซึ่งพวกเราก็สามารถได้เห็นได้นะ การเล่นในตำแหน่งที่มันไม่คุ้นเคยแต่ว่าเขาก็สามารถทำให้ ให้ เห็นว่าเขาสามารถเล่นได้นะเขาบอกเลยว่าสิ่งสำคัญคือวันนี้เรา เล่นในเกมของเขาถูกบังคับให้เล่นในเกมของเขาก็คือการที่เราไม่สามารถที่จะทำอะไรที่สร้างสรรค์ ในเกมบุกได้ไม่สามารถที่จะมีจินตนาการในการใช้โอกาสได้นะก็ ทำยังไงก็ได้วันนี้เราจะต้อง ยุติเราจะต้องยอมรับและต้องสร้างความกระตือรือร้นในแมตช์ที่จะต้องไปเจอกับอินเตอร์มิลาน <laughs> นะก็ อย่างที่บอกครับ มัน พี่ต้าบอกว่าเราไม่สมควรแพ้แต่เมื่อเรามีฟอร์มได้แค่นี้ เมื่อทำผลงานได้แค่นี้นะ ก็ต้องยอมรับแล้วก็ยกเครดิต ในการทำหน้าที่เกมรับของนิวคาสเซิลซึ่งทำได้ดีเมื่อวาน Arsenal ครองบอล 60-70% นะครับมีอยู่ช่วงหนึ่งครองบอลถึง 80 กว่าเปอร์เซ็นต์แต่มันเป็นการครองบอลและก็ครองบอลเท่านั้น <laughs> ไม่มีอะไรเลย <laughs> นะก็ ยอมรับวิลเลียม ซาลิบาบอกว่า ในห้องแต่งตัวพวกเรามีอาการเศร้ากัน นะครับแล้วก็เพราะวันนี้พวกเราอยากจะชนะแต่ว่ามันน่าเสียดายที่มันไม่เกิดขึ้นเราไม่สามารถเล่นเกมของเราที่เราต้องการได้เลยครับแล้วก็ผมคิดว่าวันนี้เราสมควรแพ้นี่คือการยอมรับแบบลูกผู้ชายซึ่ง ผมว่าก็แมนอ่ะไม่ไปโทษนู่นโทษนี่นั่นแบบคือเราเล่นไม่ดี เราเล่นไม่ดีเราเล่นไม่ได้ตามแผนในขณะที่คู่ต่อสู้เล่นดีกว่าฉกฉวยโอกาสได้ และเขาก็ปิดเกมของเขาด้วยการที่ใช้เกมรับที่แน่นหนาและเราไม่มีโอกาสไม่มีการจินตนาการที่จะเข้าทำเพราะฉะนั้นก็ต้องยอมรับนะครับผมคิดว่าวันนี้เราไม่ได้เล่นในแบบที่เราต้องการแต่ว่าพวกเขาก็ทำได้ดีด้วยนะครับไม่เป็นไรเราจะมีสมาธิกับอีก2เกมที่รออยู่นั่นคืออินเตอร์มิลานและ ไปเยือนหอย <laughs> นะครับหอยนี่พูดเองนะครับ ซาลิบาพูดถึงประตูที่อิซักมงเขาบอกว่า มันเป็นประตูที่ดีนะครับเป็นลูกครอสที่ยอดเยี่ยมและเป็นการจบสกอร์ที่ดีครับ ก็จะทำยังไงได้ในเมื่อเขาทำได้ดีกว่าเราสามารถทำได้ดีกว่านี้เสมอในวันที่เราต้องการประตูแต่ว่าวันนี้มันไม่ใช่ <laughs> เราคงจะต้องร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับฤดูกาลที่แล้วเราก็มีช่วงเวลาหนึ่งที่มันเป็นแบบนี้แต่ว่าเราสามารถดึงทุกสิ่งทุกอย่างกลับมาได้นะครับเราจะต้องลงสนามด้วยความเชื่อมั่นเราทุกคนเชื่อมั่นว่าเราสามารถที่จะกลับมาได้ครับผมต้องเล่นให้ดีขึ้นกว่านี้นะ ผมต้องกลับมาอยู่ในระดับที่ดีของตัวเองให้ได้เพราะมีหลายคนก็พูดนะว่าซาลิบาฟอร์มตกตั้งแต่ มาจากทีมชาติเลยครั้งที่แล้วนะใครสังเกตเห็นนะครับเราจะต้องทำงานอย่างหนักครับเพื่อมาอยู่ในระดับที่ดีที่สุดทั้งตัวผมและ ของทีมให้ได้แม้ว่าจะตามหลังจากฝูงถึง10แต้มแต่ว่าโอกาสความเปลี่ยนแปลง มันยังมีเสมอนะครับวิลเลียมเซนบา พูดได้อย่างนี้เลยนะก็ต้องรอจังหวะจุดเปลี่ยนนะครับพี่น้องทำยังไงได้นะ สิ่งสำคัญที่เราอย่างเราก็มีอย่างที่ผมบอกแล้วก็เมื่อวานนี้ผมก็โพสต์ในเฟซนะครับว่า มันก็จะเกิดปรากฏการณ์หลายๆอย่าง นะซึ่งมันไม่ผิดผมพูดอย่างนี้ก่อนนะครับปรากฏการณ์ต่างๆมันไม่ผิดเช่นปรากฏการณ์ของบางเพจที่ทำให้เอาวะได้โอกาสละกูไม่เอาพี่ต้ากูไม่ชอบพี่ต้าก็จะเปิดประเด็นนี้ขึ้นมาและคนก็เป็นการรวมตัวของคนที่ไม่เอาพี่ต้า เพราะอะไร1 2 3 4 5โอ้บรรยายเป็นฉากเป็นฉากมาเลยนะ ไม่ผิด นะครับบางเพจ ถึงขนาดที่บอกว่าโอ้โห เปิดประเด็นเรื่องของความไม่เอาไหนของทีมโอ้โหทีมอย่างนู้นอย่างนี้นะครับทีนี้ก็จะเป็นการรวมพลของบรรดาคนที่ไม่ชอบทีมไม่รักทีมละนะอันนี้ไม่ผิดนะครับอีกเพจหนึ่งก็จะเปิดประเด็นของบรรดาพวกศาลาคนเศร้า โอ้ไม่เอานะนี่นะอุตส่าห์ว่าจะไม่เชียร์แล้วเนี่ยบางคนบอกว่าจะไม่เชียร์แล้วนะเนี่ยเพราะว่าไม่ชอบต้ามาเลยรู้เลยทำต้ามาทำ2 ปีแรกเนี่ยก็ไม่ชอบแล้วไม่อยากจะเชียร์เลยแต่มึงยังแอบเชียร์อยู่ไง <laughs> ไปอ่านดูว่าเรามึงขำไหมย้อนแย้งอ่ะ เนี่ยว่าจะไม่เชียร์แล้วเพราะว่าทำมา2 ปีไม่ชอบเลยว่าจะไม่เชียร์แล้วแต่อีก2 ปีมึงก็เชียร์ต่อไง <laughs> มึงก็เชียร์ต่อแล้วเดี๋ยววันพุธนี้มึงก็เชียร์ต่อเชื่อ นะแล้วทีนี้ก็บรรดาศาลาคนเศร้าทั้งหลายมาเลยโอ้ยกแชมป์ไปเลย ตามหลังอย่างนี้ไม่ไหวแล้วติด top four ยังจะได้หรือเปล่าโอ้ไปนู่นละฟุ้ง <laughs> ไม่ผิด ไม่ผิดครับ จริงๆมันเป็นเรื่องของความคิดของท่านมันเป็นอิสระเสรีของท่านน่ะที่ท่านสามารถคิดอะไรก็ได้เพราะว่านะเมืองไทยมันเสรีไงเพียงแต่ว่า ท่านคิดแล้วท่านได้อะไร ท่านคิดแล้วท่านได้อะไร อันนี้มาพูดกันแบบไม่ชวนทะเลาะ นะบางเพจก็ กลายเป็น เราบรรดาโค้ชเก่งๆที่ซ่อนตัวอยู่ในโลกโซเชียล ขึ้นมาเลย ต้องอย่างนี้ทำไมไม่อย่างนี้มันต้องอย่างนี้เอาตัวนี้เข้าไปไอ้ตัวนั้นไม่คนไม่ดีต้องเอานี่เอานี่ คือไม่ได้มองดูทรัพยากรที่มีอยู่ในตอนนี้เป็นยังไงถามว่าผิดไหมไม่ผิด เพราะเรายังมีคนเก่งซ่อนอยู่ครับในโลกโซเชียลเนี่ยจะมีนะโอ้ ระบบนี้ต้องอย่างนั้นต้องวางตัวอย่างนี้ตัวนั้นไม่ นะครับไม่ผิดนะบางคนรวมที่บอกนะมีทั้งคนใจเสาะใจป๊อตนะ สาราคนเศร้าแม่งเศร้ากันทั้งเพจเลย <laughs> เศร้ากันทั้งเพจเลยนะแล้วก็บางทีบางเพจก็กลายเป็นที่ด่าทีมนะครับด่าทีมแบบโอ้ไม่ไหวนะแบบ รวมพลบรรดาอยากขายมา ไม่ผิด ไม่ผิด นะแต่ถ้าเผื่อ คุณทำด้วยความรัก คุณวิพากษ์วิจารณ์ด้วยความชื่นชอบทีมมีความรักมีการศรัทธาในทีม คุณทำได้ เพราะว่าสิ่งที่พวกคุณสบถออกมาเนี่ยมันเป็นความรักมันเป็นความไม่ได้ดั่งใจไง มันรักอ่ะมันรักมากอ่ะแต่ว่าพอไม่ได้ดั่งใจกูขอบ่นหน่อยนะ <laughs> ขอแบบขอระบายแล้วเนี่ยนะไม่ผิดนะครับแต่ถ้าคุณบ่นถ้าคุณสบถ และถ้าคุณมีความรู้สึกแพ้ผิดหวังและมาบ่นมาด่าทีม เพราะคุณเล่นพนัน ย้ำอีกครั้งหนึ่งกูสมน้ำหน้ามึง สมน้ำหน้าพวกมึง ที่กูบอกแล้วอย่าไปยุ่งกับการพนัน นี่คือสิ่งที่อยากจะพูดโดยตรงและก็แม่งมีมาทุกวัน ไม่รู้จะบล็อกยังไงแล้ว มีมาทุกวันขอแปะเว็บขออะไรพวกมึงนี่แม่งแบบ มึงไม่โอ้โห กูทำช่องแบบนี้สบายใจนะไม่ต้องมายุ่งอะไรมากมายนะก็ประมาณนี้นะครับอ่ะ ห้องนี้ เพจนี้ ช่องนี้ เราคุยด้วยเหตุด้วยผลนะครับผมไม่เอาความเกลียดชังมาเป็นคอนเทนต์เพื่อมาเรียกยอดไลค์เราพูดคุยกันด้วยเหตุด้วยผลอันไหนดีที่คิดว่าดีเอามาพูดกันเอามาเม้นกันนะครับอันไหนที่คิดว่าไม่ดีน่าจะเปลี่ยนแปลง มาพูดคุยกัน ด้วยเหตุและผลไม่เอาอารมณ์ความเกลียดชังมานะครับไม่เอาอารมณ์ความเกลียดชังมา นึกออกปะ ผมไม่เอาสถานการณ์อย่างนี้เอามาเรียกยอดไลค์เอามาถมถุยจริงๆนะครับผมทำไม่ได้เพราะผมรู้สึกว่า โหนักเตะแม่งเหนื่อย และคุณดูดิอาการล้ามันก็มีเห็นติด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 กันเลยและทีมเราก็ยังไม่ได้แบบใหญ่โตอะไรมากมายนะครับหลายที่มีอาการสะดุดแมนซิตี้เองสะดุดทำไมพวกคุณไม่มองอ่ะ บุกไปแพ้บอลหมัดด้วยเราก็เอาบุกไปแพ้บอลหมัดด้วยนะมอซิตี้ก็บุกไปแพ้บอลหมัดเหมือนกัน มันก็ต้องมีว่างบางครั้งบางจังหวะที่มันจะต้อง เจอสถานการณ์แบบนี้ นะ เขาก็ต้องปรับแท็กติกปรับอะไรไปแล้วมัน10 นัด นะ10 นัดเดี๋ยววันพรุ่งนี้ค่อยมาดูกัน10 นัดสถานการณ์ของทีมเป็นยังไงบ้างของทีมต่างๆเป็นยังไงบ้างเนี่ยผมเอามาพูดคุยเรื่องพวกนี้แต่ตอนนี้สถานการณ์ของพวกเรามันเป็นแบบนี้และผมเชื่อมั่นว่ามันใกล้จะผ่านจุดที่เลวร้ายไปแล้ว น่าจะผ่านจุดที่เลวร้ายไปแล้วนะครับช่วงปลายปีทีไรเราจะมีอาการแบบนี้ทุกทีเลยปีแล้วช่วงธันวาแต่ปีนี้มาเร็ว <laughs> ตุลามาแล้วตุลามาเอ๊ะในเมื่อมันมาเร็วมันก็ควรจะ ไปเร็วถูกต้องไหม สิ่งอะไรที่มันเลวร้ายมันเข้ามามันมาแล้วมันก็ต้องไปมันจะไม่อยู่กับเราตลอดครับปีแล้วมันมาช่วงธันวาเห็นไหมโอ้เละเทะเลยแต่หลังจากช่วงธันวาแล้วมันมีช่วงเบรกแล้วเราไปฝึกมนต์ดำที่ดูไบกลับมาเราดีเยี่ยมเลยนะครับเพราะฉะนั้นปีนี้ในเมื่อมันมาแล้วแล้วมันมาก่อนเชื่อเหอะเดี๋ยวมันจะกำลังจะไปแล้วไม่รู้ ถูกป่ะเดี๋ยวมันจะไปแล้วกัปตันมาร์ติเนสกำลังจะกลับมาลงสนามแล้วหลายคนกำลังจะฟื้นตัวลงสนามได้ นั่นแสดงว่าสิ่งต่างๆที่มันเลวร้ายมันมาแล้วมันกำลังไปแล้ว ที่ผมคิดอย่างนี้เพราะอะไร เพื่อความสบายใจ นึกออกไหม ถ้าเราคิดบวก เรามีความรู้สึกที่ดีกับทีมเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยเข้าใจในเหตุในผลคนที่ได้คนแรกคือเราฮะ คนที่ได้คนแรกคือเราเลยคือเราจะไม่มีความรู้สึกว่ามันนอยเศร้าเหงาหงอย เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเข้าใจเว้ยเราผ่านอะไรมาเยอะเราเข้าใจเว้ย เอ๊ะทำไงต่อ เดี๋ยวตี 3วันพุธ สู้ต่อป่ะมันก็ต้องสู้ต่อไอ้บางคนที่บอกกูไม่อยากเชียร์มึงเชื่อเหอะเดี๋ยววันนั้นมึงก็ต้องตื่นขึ้นมาแหกตาดู ดูเสร็จไปทำงานต่อเลยเพราะบอลจบตี 5ในคืนวันพุธนะครับที่เราจะไปเยือนอินเตอร์มิลานและเตะตี 3 <laughs> เดี๋ยวว่ากันนะอ่ะ เชิดหน้าครับสำหรับผมเป็นอย่างนี้ผมก็พูดตรงๆของผมอย่างนี้แหละนะแล้วผมขอบคุณพี่น้องจริงๆครับ เพราะอะไรรู้ไหมทุกเม้นที่เข้ามาเป็นทุกเม้นโคตรสุดยอดเลย คือน้อยคนมากที่เข้ามาแบบน้อยเหงาอันนั้นไม่ผิดอย่างที่บอกไงไม่ผิดแต่อย่ามาด่ามาใช้คำด่าและหยาบคายในนี้ ผมดีนะครับก็ขอบคุณที่ช่วยกันสร้างบรรยากาศผมรู้แหละบรรยากาศเมื่อวานเป็นยังไงรู้ดีนะแต่ว่ามันกำลังจะไปแล้ว เชื่อผมเถอะนะเดี๋ยวมันกำลังจะไปแล้วนะครับอ่ะประมาณนี้ฝากไว้ด้วยกันนะครับสำหรับหมึกแก้วคลาสสิกของที่ฮวยนะครับ100 กรัมแน่นๆอย่างนี้แหละครับ ทำความสะอาดอย่างดีครับไม่ใส่สารปรุงแต่งแล้วก็ไม่ใส่สารกันบูดด้วยนะอร่อยจริงๆพร้อมน้ำจิ้มครับ100 กรัม320 บาทส่งทั่วไทยแต่ถ้าสั่ง3กล่องขึ้นไปครับคิดเพียงแค่กล่องละ300 บาทเท่านั้นเองฝากไว้ในอ้อมใจด้วย <coughs> เดี๋ยววันนี้เข้ามาวิเคราะห์ถึงสถานการณ์ที่ผ่านมา 10 นัดนะแล้วก็เตรียมความพร้อมสำหรับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกละกันนะครับยืดหน้ายืดอกเงยหน้าเดินหน้าสู้ต่อนะครับวันนี้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับแล้วก็ช่วยดูคลิปยาวๆอย่ากดข้ามโฆษณาสงสารจริงๆบางทีเห็นใจโฆษณาเยอะมากนะแต่ว่าช่องมันอยู่ได้ก็เพราะโฆษณาเนี่ยแหละครับถ้าวันช่องไหนไม่มีโฆษณาเลยเตรียมตัวเหอะมันแสดงว่าไม่มีคนดูคนไม่สนใจแล้วนะครับก็ฝากอย่ากดข้ามโฆษณาแล้วกันเป็นการสนับสนุนที่ฮวยนะครับทั้ง Super Thanks ก็ไม่ขัดข้องนะถ้าเผื่อให้ด้วยความเสน่หา <laughs> นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยส่งกำลังใจพี่น้องเจ้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ตาม3จังหวัดชายแดนภาคใต้และทั่วประเทศครับคุณสุดยอดอยู่แล้วเจอกันในวันพรุ่งนี้นะสวัสดีครับ <laughs> ยืดหน้าตัวเอ้ยแค่นี้เองมันจะผ่านไปแล้วจำไว้